ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ WORCRAFT นะครับ แล้วก็นี่คือไร้สายแล้วนะครับ คราวที่แล้วที่ผมรีวิวไปเนี่ยเป็นสว่านโรตารี่แบบไฟฟ้าใช้ดีมากนะ ดอกแถมโคตรดีนะ ตัวนั้นนะถือว่าคุ้มราคามากนะสำหรับสว่านโรตารี่ไฟฟ้านะ WORCRAFT ตัวนั้น ตัวนี้นะครับ ตัวไร้สายนะครับ ตัวแรกที่ผมจะรีวิวนะครับ นี่คือไขควงกระแทกของ WORCRAFT ชื่อรุ่นนะ CIS S ยี่สิบ LiBH เป็น brushless motor ด้วยนะครับอ่าดูสเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ปรับได้ สี่ ระดับความเร็วรอบนะหนึ่งถึงสี่นะพันสอง พันเก้า สองพันห้า สามพันสองนะ อัตราการกระแทกนะครับพันสี่ พันแปด สามพันห้า แล้วก็ สี่พัน แรงบิดนะครับ เบอร์หนึ่ง หกสิบนะ เบอร์สอง ร้อยยี่สิบ เบอร์สาม ร้อยแปดสิบ แล้วก็เบอร์สี่นะครับ สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับ เนี่ยเป็นกล่องเล็กๆเท่านี้เอง อ่ะผมจะให้ดูก่อนว่า WORCRAFT เนี่ยเครื่องมือเขามีเพียบเลยนะครับ มีแบบมีเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยชัดเจน เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องการรับประกันได้นะครับนะเครื่องมือเยอะมากบอกราคาก่อนเลยนะเครื่องเปล่านะครับสำหรับไขควงกระแทกนะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เออถือว่าราคาโอเคนะไม่แพงมาก แล้วก็เป็นชุดนะครับในกรณีถ้าซื้อเป็นชุดพร้อมแบตเตอรี่ที่ชาร์จนะครับเขาจะซื้อเป็นชุดพร้อมแบตสองแอมป์นะครับแบบนี้นะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับแล้วเขาจะแถมแท่นชาร์จนะมาให้เลยนะครับซึ่งแท่นชาร์จตัวนี้ข้อดีคือ สองจุดสี่ แอมป์ถือว่าชาร์จเร็วอยู่ ปกติพวกแท่นชาร์จทั่วไปอยู่มาสัก หนึ่งจุดห้า แอมป์ หนึ่งจุดสอง แอมป์อะไรประมาณนี้แถมนะ สองจุดสี่ แอมป์เลย ถ้าเราชาร์จสองแอมป์เนี่ยไม่ถึงชั่วโมงนะครับเต็มแล้วถือว่าทำโปรโมชั่นได้ดีนะครับอ่ะแกะเลยแล้วกันตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยข้างในก็จะมีคู่มือ แล้วก็ตัวเครื่องนะบวกกับตัวของเข็มขัดนะครับสีเขาไม่ได้ดูแบบโดดเด่นมากนะเนี่ยความแดงของเขาเนี่ยนะครับมันไม่ได้แดงแบบแดงน่าเกลียดนะครับเฮ้ยสวยดีอ่ะเข้มๆนะครับกลืนกลืนกันไปนะแดงดำนะครับสองสีโลโก้เห็นไหมครับ WORCRAFT สีขาวสวยๆแล้วก็เป็นปั๊มนูนด้วยนะข้างหลังนะครับปั๊มเหมือนกันนะครับปั๊มนูนคำว่า brushless นะครับตัวสั้นมากนะครับเนี่ยสั้นนิดเดียวนะครับสั้นจุดเลยนะครับก็คือจากสวิตช์มาก็ขึ้นขึ้นหัวเลยแล้วก็ด้านหลังก็มีนิดเดียวเห็นไหมครับตัว grip นะครับเป็นยางหนึบดีตรงนี้จะเป็นแบบตารางตารางตรงนี้ก็จะมีเป็นตารางเหมือนกันแต่ไม่หนึบเท่าข้างหลังนะเออข้างหลังหนึบกว่าเฉยจับนะมือผมใหญ่มากนะก็จับได้พอดีพอดีแล้วก็สวิตช์นะถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับนะด้านบนก็ดีไซน์เป็นแบบนี้เฮ้ยผมชอบนะมันเล็กดีอ่ะสองร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับไม่น้อยนะแต่ดูทำมาขนาดเล็กอย่างนี้นะครับตรงนี้มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ brushless นะครับเนี่ย บี แอล Motor อะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็มี บี แอล นะครับแล้วก็ใส่นะเจ้าตัวนี้ได้ส่วนด้านล่างนะครับมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้มีปุ่มปรับนะสองปุ่มตรงนี้นะครับมีไฟนะครับปุ่มปรับโอเคเลยเนี่ยเป็นปุ่มที่นูนขึ้นมานะครับไม่ใช่เป็นปุ่มเรียบๆแล้วก็เอาเล็บจิกเอานะครับแต่นี่เป็นปุ่มที่นูนขึ้นมานะครับเราสามารถใช้ตัวนิ้วธรรมดาเนี่ยกดได้นะไม่ต้องใช้เล็บจิกนะครับเออโอเคอ่ะเดี๋ยวดูแบตเตอรี่นิดนึงนะแบตเตอรี่กันที่ชาร์จเลยนะถ้าเกิดคุณซื้อเป็นชุดนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทก็ คุณจะได้แบตตัวนี้ไปด้วยนะสองแอมป์ยี่สิบโวลต์ สองจุดศูนย์ แอมป์นะครับชัดเจนนะข้างหลังมีตัวเช็คไฟเอ้ยเท่ดูดินี่ทำให้มันอย่างนี้สิมันจะได้แบบมีอะไรสนุกสนุกหน่อยนะสำหรับแบรนด์นะครับเออเก๋ดีอะลองใส่นะครับ ปึ๊บเนี่ยเนียนๆ อ่ะเริ่มแรกจากการใส่จับดอกตัวนี้นะครับเท่าที่ผมลองเมื่อกี้นะแป๊บเดียวนะครับก็คือมันสามารถใส่ได้เลยนะครับสำหรับดอกหัวสั้นแบบนี้หามุมหน่อย เนี่ยใส่ได้เลยเห็นไหมครับ ใช้งานได้เลยนะ ดีไหมเอาออกต้องดึงแค่นั้นเองนะครับแต่ตอนใส่นี่ใส่ได้เลยแต่ถ้าเป็นหัวสองหัวอย่างนี้อ่ายังไม่เคยลองนะครับสองหัวอย่างนี้ อ่ะ ต้องดึงหน่อยแล้วก็ใส่นะครับใส่ได้นะครับเห็นไหมครับ เวลาเอาออกเผลอๆจะดีดเลยนะครับดูนะครับปึ๊บ <laughs> หายไปเลยดีดแรงมากนะครับอ่ะทีนี้เป็นสองหัวแบบยาวขึ้นมาหน่อย ใส่ธรรมดาไม่ได้เห็นไหมครับต้องดึงนิดนึงนะสำหรับสองหัวนะอ่าแบบนี้เห็นไหมครับอยู่ละ แต่ถ้าเอาออกนะครับดูนะครับ ปุ๊กดีดอย่างนี้เลยเจ๋งไหมนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปลองกันดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ test นะครับสองตัวนี่นะสองตัวดีนะตัวแรกเดี๋ยวผมจะใช้นะโหมดความเร็วทั่วไปเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะที่เหมือนในกล่องเลยก็คือเบอร์หนึ่งเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย รอบแรงบิดหกสิบนิวตันเมตรส่วนอันตัวนี้ผมจะใช้อีกอันหนึ่งก็คือเอ่อการปรับตัวฝั่งนี้เบอร์หนึ่งที่มันจะรอบช้าๆแบบนี้ เนี่ยกดสุดกดสุดก็ยังช้าแบบนี้อ่าดูว่าแตกต่างกันยังไงนะครับเริ่มแรกนะครับผมจะเอานะครับเบอร์หนึ่งฝั่งนี้แล้วความแรงจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับไม่เหมือนกันนะเอาไปนะครับหกสิบนิวตันเมตร หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่ะนี่ดูไว้นะครับประมาณนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ดูนะครับ ผมกดฝั่งนี้เห็นไหมครับเปลี่ยนสีนะเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับรอบช้าแบบนี้อ่าลองดูนะครับหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมนี่เบอร์หนึ่งอะสรุปนะครับถ้าเกิดเป็นสีเขียวมันก็จะยิงตามค่านะที่ผมบอกไปนะครับเบอร์หนึ่งก็ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับหกสิบนิวตันเมตรแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเราปรับเป็นสีแดงปรับเป็นสีแดงปุ๊บนะครับเบอร์หนึ่งนะจะเป็นลักษณะนี้ก็คือ auto นะเมื่อ detect เจอชิ้นงานที่มันมีความฝืดนะครับมันจะเร่งความเร็วแล้วก็เร่งการกระแทกด้วยนะครับนะสีเขียวกับสีแดงไอตัวฝั่งสีเขียวเนี่ยเรารู้เรื่องความแรงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูที่ฝั่งสีแดงก่อนนะ ว่าฝั่งสีแดงเนี่ยนะครับเบอร์อื่นเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าผมจะลองที่สีแดงเบอร์สองนะครับ เนี่ยกดมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้อีกว่าเดี๋ยวเวลายิงแล้วจะเป็นยังไงนะครับในคู่มือไม่มีบอกนะครับว่ามันคืออะไรนะครับอ่าไปนะครับหนึ่งสองสาม อ๋อมันหยุดนิ้วนิ้วผมกดอยู่นะเห็นไหมเออเอาลองอีกทีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับพอมันถึงจุดที่มันกระแทกปุ๊บมันหยุดเลยนะครับเนี่ยแล้วมันไม่ยิงต่อด้วยนะเมื่อกี้นะครับที่เราลองไขสกรูดูจะเห็นว่ามันหยุดนะเมื่อเกิดการกระแทกใช่ไหมครับผมว่าน่าจะเหมาะกับงานประเภทนี้ก็คือใช้สำหรับไขเข้านะพวกน็อตต่างๆพอมันถึงจุดที่มันแน่นแล้วเนี่ยมันจะหยุดทันทีกันการเสียหายกับชิ้นงานนะครับชิ้นงานที่เราไปไขเนี่ยมัน sensitive ต่อการกระแทกมากๆเนี่ยนะครับมันก็จะหยุดให้ทันทีแล้วก็ผมปรับตรงนี้นะไปที่เบอร์สองสีแดงนะครับนะดูนะครับว่าเวลามันเข้าจนสุดแล้วมันกระแทกเนี่ยมันจะหยุดทันทีนะครับดูที่นิ้วผมนะหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับหยุดเลยนี่นิ้วยังกดอยู่เลยเออนี่คือโหมดสองพอเราได้ระดับนี้ปุ๊บนะครับถ้าเป็นงานอื่นก็อาจจะเอาประแจปอนมาขันต่อนะตามค่าที่ตั้งไว้อันนี้เหมาะมากนะเพราะว่าถ้าสมมุติเราทำงานแล้วแบบเราจะต้องไขสกรูพวกเนี้ยนะพวกน็อตพวกเนี้ยเยอะมากนะห้าตัวสิบตัวในตัวเครื่องหรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็ใช้เบอร์สองเนี่ยในการขันเข้าอย่างเดียวโดยที่ไม่ทำความเสียหายต่อชิ้นงานเสร็จแล้วเราก็ใช้ประแจปอนหรืออะไรต่อเพื่อไขไปในค่าที่ตั้งไว้ที่เบอร์สามสีแดงนะเมื่อกี้ผมลองนิดๆละก็คือมันจะเร่งความเร็วสูงสุดก่อนแล้วถ้ามันเจอชิ้นงานเนี่ยมันจะเบาลงนะตามลักษณะของชิ้นงานนะครับก็คือตรงข้ามกับเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งเนี่ยจะช้าก่อนแล้วมาเร็วนะเบอร์สามจะเร็วก่อนแล้วมาช้านะครับเอาลองดูนะครับดูนะยิงสกรูนะครับเนี่ยความเร็วมันอย่างนี้เลยนะ นะเอาลองดูนะครับสีแดงเบอร์สามนะครับหนึ่งสองสาม เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยยิ่งช้าลงไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมทั้งทั้งที่ เริ่มแรกนี่เร็วปี๊ดเลยนะครับเจอชิ้นงานปุ๊บมันเบาเลยอ่าลองดูอีกทีนะครับแบบชัดเจนนะครับเนี่ยเร็วๆอย่างนี้เลย อ่าไป เห็นไหมครับมันเร่งวืดนิดเดียวเองแล้วมันก็ช้าเลยนะครับ เนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับพอใกล้สุดปุ๊บกระแทกเลยเพราะว่ามันฝืดมากนะครับถ้าเกิดเราจะไขสกรูเข้ากับเนื้อไม้ยิ่งไม้เนื้ออ่อนอย่างนี้นะครับใช้เบอร์สามได้เลยอ่ะหมดละโหมดขันเข้าที่เป็นสีแดงนะครับจะมีแค่สามโหมดนะส่วนโหมดสุดท้ายก็คือเป็นโหมดขันออกที่เป็นสีแดงพอเราผลักมาเป็นโหมดไขออกปุ๊บมันจะปรับมาที่เบอร์สี่เลยนะถ้าเราอยู่ที่โหมดสีแดงเมื่อตัวน็อตนะครับมันคลายจากความแน่นออกมาปุ๊บนะครับมันจะค่อยๆหมุนช้าๆนะครับไม่ใช่คลายมาแล้วหยุดนะตัวนี้จะไปคลายมาปุ๊บแล้วมันจะหมุนช้าๆเรื่อยๆนะครับดูที่นิ้วผมนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับ ยังหมุนอยู่ เห็นไหมยังหมุนอยู่อ่า เนี่ยกดอยู่มันก็ยังหมุนอยู่อย่างนี้นะครับไอ้กระดกกระดกเพราะว่าอะแดปเตอร์มัน มันเบี้ยวนะครับอ่าดูอีกทีนะง่ายๆนะครับตัวนี้ อันนี้เหมาะมากกับเอ่อการทำงานแบบต่อเนื่องนะครับเพราะถ้าสมมติว่าน็อตสกรูเนี่ยมันไม่ได้สั้นแค่นี้มันยาวกว่านี้เนี่ยพอเราคลายปุ๊บเราก็ค่อยๆกดมันออกมาแล้วไม่เหมือนตัวที่คลายปุ๊บหยุดอันนั้นก็ต้องมากดให้มันถอยอีกทีนะครับแต่ตัวนี้คือกดต่อเนื่องมันก็จะถอยมาเรื่อยๆจนจนหมดเอออันนี้ดีกว่าอ่ะไขเข้าก่อนนะครับ นะต่อไปไขออกนะครับ บทการน็อตตกนะครับดูนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับหลุดออกมาแล้วเนี่ยสมมติว่าน็อตมันยาวกว่านี้มันก็จะค่อยๆคลายออกมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดยที่นิ้วเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยเลยนี่คือการทำงานที่ต่อเนื่องมากกว่านะเราก็สามารถควบคุมได้ เหมาะมากกับสกรูตัวนี้มันยาวๆนะครับมันจะทำงานได้ต่อเนื่องเราลองตัวสีแดงแล้วนะครับทีนี้เรามาลองตัวสีเขียวนะครับก็คือผมจะเปิดที่เบอร์แรงสุดเลยนะครับให้เห็นไปเลยว่าเบอร์แรงสุดเนี่ยใช้กับสกรูตัวนี้ที่ผมลอง test บ่อยๆเนี่ย diameter ประมาณ แปดถึงเก้า มิลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมใส่กับดอกนะลูกบล็อกสิบสามมิลนะครับอ่ะ ความเร็วสูงสุดนะครับกับแบตสองแอมป์เท่านั้นนะไม่ได้แบตสี่แอมป์เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สองร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับไป อ่ะสบายไม่ช้าด้วยนะครับเอาออกนะครับ สบายมากอ่ะทีนี้มาทดสอบแรงบิดนะครับด้วยการเจาะไม้หนึ่ง สอง สาม รอบไม่ตกเลยนะครับแรงแรงบิดสองร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับแล้วก็ความเร็วรอบนะครับ สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีไปสุดเลยสำหรับการเจาะไม้นี่ไปชิวๆเลยนะครับอ่ะสุดท้ายครับเจาะเหล็กอันนี้เป็นดอกเจาะที่เป็นก้านเฮกนะครับอ่ะตัวนี้ดอกขนาดหกมิลนะหนึ่งส่วนสี่นิ้วปรับความเร็วสักเบอร์สาม สองพันห้าร้อย รอบซึ่งเยอะแล้วนะครับสำหรับเจาะเหล็กเนี่ยเยอะมากหนึ่ง สอง สาม เนี่ยผมต้องผ่อนเอ่อนิ้วนิดนึงนะครับไม่กดสุดนะ เพราะถ้ากดสุดนี่เร็วเกินนะครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับง่ายๆเลยครับ คือมันแรงพออยู่แล้วสำหรับงานเจาะเหล็กนะครับเบอร์หนึ่งก็ยังได้นะเอาจริงไปไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้าตัว WORCRAFT ไขควงกระแทกตัวนี้นะครับโอ้ใช้ได้เลยนะครับสองร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะมีโหมดให้ปรับหลายโหมดทำงานได้อย่างที่เห็นนะครับทำงานได้ดีเลยนะแล้วก็ใช้งานกับลักษณะงานได้หลากหลายรูปแบบอย่างแรกนะคือโหมดสีเขียวเนี่ยโหมดฝั่งนี้ก็คือความแรงหนึ่ง สอง สาม สี่นะตามเร็วความเร็วรอบที่บอกไปเลยเราใช้งานทั่วไปได้นะแล้วก็เลือกได้ง่ายด้วยนะว่าเราจะไปไขกับอะไรเงี้ยนะครับเราเลือกตามความเร็วนะตามนี้ได้แต่ถ้าเราอยากได้ความ auto ของเขานะก็จะมีโหมดหนึ่ง สอง สามโหมดหนึ่งก็ช้าก่อนแล้วพอเจอชิ้นงานที่มันสามารถเร็วได้มันก็จะเร่งความเร็วให้ส่วนเบอร์สองเนี่ยมันก็จะหยุดนะเมื่อชิ้นงานเกิดความแน่นความฝืดนะไม่ว่าจะเป็นไขสกรูหรือว่าไขน็อตแล้วก็เบอร์สามเนี่ยจะเริ่มจากความเร็วก่อนอย่างที่ผมไขสกรูลงไม้เนื้ออ่อนมันก็จะเบาให้เลยเบอร์สี่ก็คือเป็นการน็อตตกนั่นเองนะครับเอาไว้ใช้ในงานขันออกอย่างเดียวพอมันคลายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะไขออกมาเบาๆนะครับจะเกลียวสั้นเกลียวยาวเนี่ยมันไม่ตกแน่นอนนะครับอันนี้คือข้อดีติดอยู่อย่างเดียวนะครับที่ที่ผมรู้สึกนะแล้วเป็นข้อสังเกตก็คือถ้าเกิดเป็นเดี๋ยวที่เป็นตูดสั้นเนี่ยมันสามารถใส่ได้เลยแบบนี้แต่ถ้ามันเป็นตูดยาวเมื่อไหร่นะเป็นตูดยาวเมื่อไหร่อาจจะต้องหามุมดีๆนะเพราะมันไม่สามารถล็อกได้เห็นไหมครับเนี่ยมันล็อกไม่ได้แต่ว่าเราจะต้องแบบหามุมดีๆนิดนึงนะครับมันถึงจะล็อก นะครับคนที่ไปใช้แรกๆอาจจะแบบเฮ้ยเฮ้ยมันยังไงมันก็ไม่อยู่เว้ยอะไรเงี้ยนึกออกไหม มันต้องแบบนิดนึงนะครับให้สปริงมันมางับมันอะว่าง่ายๆอ่านี่คือจุดสังเกตแต่มันใส่ได้นะครับเนี่ยเราไขมาตลอดเนี่ยผมก็ใช้ดอกตัวนี้ไขเนี่ยใส่ได้ไม่หลุดแน่นอนอ่ะราคานะครับย้ำอีกทีนะครับตัวนี้ตัวเปล่านะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะแต่ถ้าใครยังไม่มีแบตเตอรี่ WORCRAFT แท่นชาร์จอะไรเงี้ยก็ซื้อรุ่นแบบแพ็กเกจนะร่วมกับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แถมแท่นชาร์จก็เหมือนกับได้มา สาม ชิ้นเลยนะครับในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แท่นชาร์จเนี่ยเป็นชาร์จเร็วด้วยนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้าไปหาซื้อดูแล้วกันนะแล้วก็ WORCRAFT เองเนี่ยนะครับก็มีสินค้าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายจำนะ WORCRAFT ใช้ได้ใช้ได้ไปแล้วครับบ๊ายบาย